แบ็คแบ็คโฮ
สองแก้ว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยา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 ย
พี่แจ็คช่วยปิดฝาก่อนไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้ว ตรงนี้ขายไหม
ขาย
ตรงไหน
เดินไปเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ก่อน เก้าอี้มันสูง เนี่ยไว้นั่งถ่ายรูป
เอาแล้วนะครับพี่ยาจะพามาดูลำไยแล้วนะครับ
เต็มเลยอ่ะ
พี่ยาจะพาไปเอาลำไยนะครับแป๊บนึงนะ ไม่ได้น้องดัง อ้าวเดี๋ยวไปอะไร ขายของเหรอ
อ้าวมาเจอกัน มาเจอกันเลย คุณภาคเลย ว้าวุ่นเลย โบบะ
มามา
น้ำลำไยเร็ว
เอาเอากระมังเดียวพอ
น้ำลำไยผมเนี่ยแก้วแล้ว ครับสวัสดีครับ นี่นะครับอันนี้ตักให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะ
เองอันนี้ของจริงของจริงอันนี้ เอามาคนปิดฝาอยู่ไหน อ่า
คือ
พี่แจ็คเอาไปเล็กใหญ่กว่านี้นะ พี่นิวไม่เอาเล็กใหญ่กว่านี้
พี่หมู พี่หมูคะ แม่พี่ยา มาช่วยขายช่วยช่วยขาย
เขามา ขายลำไย เขามาเขาจะไปเปิดร้านขายลำไย
นี่นี่นี่ ใช่ผมต้องขายทุกอย่าง
พึ่งเยอะ แจ็คมารบกวนหน่อย อย่าไปต่อยปากเขานะ
เราก็มาหน้าร้านเขา
แค่ผมบอกว่าอยากขายลำไยนี่แกมาลองตักให้ดูเลยนะ ดูดิ
แจ็คไม่กล้า
พี่แจ็คมานะคะ วันนี้
ทำไมอ่ะ
มาถ่ายทำรายการค่ะ มาดูพี่ยาขายลำไย
นี่ขายแก้วยี่เหรอเนี่ย
เอาเร็ว
ถ้าของขายแก้ว พี่ยาต้องขายสองแก้ว ถ้าของกูขายหนึ่งแก้ว เท่ากับว่าพี่ยา แก้ว ตอนต่อตอนเนี่ยกำไรกูกว่าหนึ่งพันเลยเว้ย
ไปเยอะ
เป็นแก้วยี่เลยเหรอ
เอง แจ็คเอาไปต้มขายแล้วเนี่ย เจ๊ก็ไปแชร์มันต้องขายไม่ใช่หรอ
ได้กำไรไหมเนี่ยแก้วละยี่ได้กำไร
ได้ดิ
กำไรกำไรไหมกำไรเยอะไหม
ก็เยอะนะขายจำนวนเยอะไง
ยี่สิบบาทได้กำไรเลยเหรอ
ได้เดี๋ยวตอนเย็นมานับตังค์ให้ดู อันนี้พึ่งนะอยากกินเข้าไปนะพึ่ง เอาเลยเร็ว
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยตักเลยครับพี่ยามาเดี๋ยวผมลองช่วยตักดู
ระวังพึ่งด้วยนะ
แล้วผมลองช่วยตักอ่ะ
ระวังพึ่งต่อยนะ
ขออนุญาตลองเดี๋ยวผมขออนุญาตลองช่วยตักนะครับ
ไม่เป็นไร
ระวังพึ่งนะ
ระวังพึ่งนะ
ไม่เป็นไรกินมาเลยปากก็ได้บวม ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ ศึกษาธุรกิจน้ำลำไยนะจ๊ะ
ได้อยู่ ได้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วิธีการทำทำยังไงพี่ยาวิธีการทำ
ได้เลยได้เลย สี่แก้วสองแก้ว แก้ว พี่แจ็คตักน้ำแข็งเองพี่แจ็คตักเองน้ำแข็ง ตักน้ำแข็งเอง
ตักน้ำแข็งเองอีก
เออตักเอง ต้องทำเองให้เป็นทุกอย่างเพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาลูกน้องมันพยศมันไม่มาเราจะได้ทำเองได้ เออ มันเคยมี
เหรอ
เออ
ลูกน้องพยศด้วย
พยศมันไม่มา พี่ต้องตื่นมาต้มแต่ตีห้า
เออมันไม่มาตัก
ได้เราจะได้ไม่ต้อง
โอ้ยของจริง
นี่ใส่ลำไยไม่
อุ้ยมีเพิ่มลำไยอีกเหรอใส่เยอะๆอย่างนี้เลยนะ
ใส่ไปเลย
อุ้ยกำไรเหรอ
ได้บอกว่ามันได้ บอกว่าได้ก็ได้เอามาไปเลยนะ เยอะเยอะ ให้แจ็คตักตักน้ำแข็งเอง
มามาเฮ้ย
กินแกงไตปลาถ้วยละยี่สิบมีนะจ๊ะ
มามามา
ละยี่สิบก็มีนะคะ
ใส่ถ้วยก็มีนะจ๊ะ
โอ้ อะไรนะเจ๊ ได้ยินว่าอะไร
เอาเหรียญให้เจ๊หน่อยเหรียญเหรียญ พึ่งเยอะ ต้มต้มจนพึ่งรู้แล้วอ่ะ
ตักระวังตูดพึ่ง
ขอเหรียญหน่อยเหรียญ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  เหรียญ เอาเหรียญมา เอามาเทอีก
เป็นไตปลาจ้า
พึ่งเยอะ
ปลาไหมจ๊ะ
เอ็ม เอ็มเอ็มเอาลงมาด้านนี้หน่อย ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์ ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์
ใส่ถ้วยก็มีนะจ๊ะยี่สิบบาทจ้า
สามสิบพลังยา
ลำไย ใหญ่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 
ใส่ปลาเหมือนกัน
แก้ว แก้วอะไรที่เดียวเอ็ม
สามสิบบาทเลยจ้าอร่อยจ้า
ของแม่
น้ำลำไยด้วยค่ะด้วยสามสิบห้าบาทจ้า
ลำไยมาเร็วลำไย
แม่มาทางนี้
เนี่ยพี่ยาคนลงทุนเนี้ย มาใส่ไม่ต้องช่วย ขายเอง ตักมาเยอะๆ ไหน
ไม่รู้ต้องการเหรียญบอกว่าเหรียญได้เยอะแยะ เป็นเป็นเป็นหมื่นเลย
ลำไย ยายเลยลำไย
เลย สามสิบค่ะ มา เดี๋ยวใช้เอง
แม่ กินได้
น้อยไปปะเนี่ย
ลูกเผ็ดไม่เผ็ด กินได้
อีกหน่อย
จะล้นเลยดิประเด็น
ไม่ล้นบอกเลยกินได้ ยายตัก ตักเนื้อมันก่อนเนี่ย ใส่เนื้อมันก่อน พึ่งด้วยอ่ะลูกค้าอย่ากินพึ่งไปนะ
ลำไยหวานหวานชุ่มคอ
ใช้ไม่ได้ไม่รู้มันดังก่อน ไม่เราก็แก้ว
พี่แจ็คแบ็คโฮมาขายลำไย
นี่ไง
ขายลำไย
แก้วนะ
ลำไย
ขายลำไย
ลำไย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยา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 ย
ไม่ทัน ไอเอ็มมึงเอาแก้ฝาแก้วที่ดีๆกว่านี้มาดิ
ใช่ครับพี่แจ็คแมคโคร
แจ็คแบ็คโฮ
สองแก้ว
พี่ยากับแจ็คแบ็คโฮนะคะมาขายน้ำลำไยนะคะทุกคนค่ะ
ปิดไม่ทันแล้วจ้า ปิดไม่ทันแล้ว
ตักไม่หยุดอะตักมือขาดอะ
เออ ปิดไม่ทัน
ตักมือขาดอะเอาเมตักมือขาดอะ เอาละเตรียมแล้วเตรียมใส่แขนเตรียมแล้ว
โอ้ เฮ้ย
เส้นยึดเส้นอะไรเนี่ย
ตักตักอย่างเดียวเลย
คืนนี้ต้องมีนอนละเมอบ้างแหละ
เฮ้ย
ตื่นมานอนละเมอตอนกลางคืนอยู่เงี้ย
กี่แก้ว ลำไยน้อยเกิน
นี่ไงกำลังเพิ่มนี่ไง เอาเนื้อล้วนไหม เดี๋ยวจะจัดให้
ตอนให้หน่อยเอ็มตอนให้หน่อย
เอ็มไปทอตัง
ตอนตังมาเร็วๆ
เอามาซัดเลย
แก้วกี่แก้วแก้ว
หนาเลย
แก้วเดียว
น้ำไม่เอาใช่ไหม
เอาเอา เอาตะกร้ามาหน่อยเจ๊จะได้ทอนง่ายๆไง ได้
ได้เลยจ้ะ เย่พี่แจ็คแมคโครก่อน เย่ก่อนเย่พี่แจ็คแมคโครก่อน
แจ็คแป๊บโฮ แจ็คแป๊บโฮ เอมาตะกร้ามาเจ๊จะได้ทอนเอง เอาลูกค้าจองอันนี้แล้วเอาแก้วไป ลูกค้าจองอันนี้
สวัสดีเอฟ ซี นะคะ วันนี้แจ็คแป๊บโฮนะคะ มาช่วยพี่ญาขายน้ำลำไยค่ะทุกคนตอนนี้ลูกค้าแถวยาวมากเลยค่ะ
ทอนก่อนทอนก่อน เอาตะกร้าไหมหน่อยตะกร้าใส่ตังค์ ขายไม่ทัน ขายก็ไม่ทันอยู่
วันนี้พี่แจ็คพาทีมงานมาด้วยนะคะ
ยาวแล้วแถวยาวแล้วพี่แจ็คพี่แจ็คช่วยปิดฝาก่อนไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้ว
พี่แจ็คตายอ่ะ ช่วยปิดฝาหน่อย เอาไม่ทันแล้ว
อุ้ยฝาขาด
ปิดปิดได้ไหมนะ
ฝาขาด
ร้อยแปดสิบ
ตักไม่ทันแล้วครับน้ำลำไยครับ
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง
พี่แจ็คช้านะ
ไปเอามาร้อยหนึ่ง
ลำไย
ลูกรับ ลูกส่ง
เอาไป แปดสิบเอ็มตังทอนเอ็ม
มือปิดไม่ได้
ปิดได้ นี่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 
สามสอง
นี่
อันนี้ใหญ่มาแล้วพิเศษ
นี่ทางนี้นี่
แกงไตปลาก่อนได้นะจ๊ะ
อ่าจับหลอดเสียบเลยจ้าจับหลอดเสียบเลยจ้าอ่า ไปเลยจ้า
ทอนเท่าไหร่ทอนแปดสิบตายหาแล้วมีตังทอน
ขายดีจนเลยตะทอนแล้วตอนนี้พี่ยา
เอาไปไป เร็วๆเอาไม่ทัน เอา ไปมาไปมา ค่อยตักเอาให้หมดก่อน
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กค่ะพี่ระวังนะ พี่ตุ๊กระวังนะ
แก้วลูก
ยังจะไปขาย
หลอด
ร้อนเลย
แก้ว
แจกเป็นใบเลยอ่ะ
ระวังนะระวัง
จ้าจ้า
เอามาตักมา
ค่อยเด้อ
แปดสิบ
หอมหอม
สามแก้ว
ฮะมาแจกขายขายเอาตังค์ทั้งนั้นอยากรวย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้
เอาตังค์เอาตังค์อย่างเดียวรวยรวยรวย
ช่วยพี่ยาขายน้ำลำไยค่ะ ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ
เอามามาตั้งมาตั้งทุนใหม่ก่อนมาเอากำไรก่อนแล้วเราแจกใหม่
หาทุนก่อน
หาทุน
เอามือสั่นมือสั่นมานี่นี่ให้ สอง สาม ตังทอนอย่าลืมเหรอ ให้แม่ไปให้เองไปแลก วิ่งไปแลกให้ แจ็คซื้อไป
พี่ญาติมาใหม่นะเที่ยง ยืนได้อยู่ ไปปาจีต่อ
ไปทำไมอ่ะ
อ๋อ ไป ทำธุรกิจ
น้ำแข็งน้อยหน่อยเนื้อเยอะหน่อยห้าแก้ว
เนื้อน้อยหน่อยเขาบอก
ห้าแก้ว
ห้าแก้ว
เนื้อเยอะ
น้อยเหรอ
เนื้อเยอะเยอะ
เนื้อเยอะ
น้ำแข็งไม่ต้องเยอะ เรากินน้ำเรากินลำไย
จริงใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่ไปซื้อลำไยมาซื้อน้ำลำไยทำไม
ก็ไปไปทำไมเรา
ไม่ไปซื้อลำไยเป็นพวง
ถ้าไม่ต้องเอาน้ำแข็งนะไปซื้อลำไย
เจอลูกค้าอย่างนี้มาเอากรอกปากเลยมาอ้าปากเอาน้ำล้วนๆแก้วไม่เอา
มาจากจันทบุรีนะเนี่ย อุตส่าห์ลงทุนมาจากจันทบุรีนะมานี่โดยตรงเลยเนี่ย
โอ้ยอำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
โอ้โหผมนี่เด็กจันเก่านะ
จากเด็กไอ้ตอนนี้เป็นไงได้เมียแถวนี้
ใช่
จานอะไรจานอะไร
จันนี้
จันทโคลบ
จันทบุรี
จันทโคลบ
เลยห้าแก้ว ต่อแถวค่ะต่อแถวข้างหลังเลยค่ะ
ต่อแถวค่ะต่อแถว
ต่อแถวข้างหลังเลยนะคะต่อแถวข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวดิอยากขายลำไยอยู่ นี่ว่าจะให้เซ็นชื่ออีกแล้ว
เอาเลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอาเลยเอาแก้วไหน
สวัสดีค่ะ
มา
เดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนเต็มตอนเย็นนะคะ
มามาใหญ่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 
ขอบคุณมากค่ะ
ระวังนะเขาว่า
อยู่จันทร์มาซื้อน้ำลำไยกินทำไมเนี่ย
เขาว่าอี้นะระวังนะ
เมืองจันทร์นี่เมืองผลไม้นะนี่
เดี๋ยวก็เอา
ทำไม
เดี๋ยวเขาตกใจเอาแก้วลำไยทิ้งเลยนะ
เราอยาก เออ
กี่แก้ว
นะ
ลองทำให้แกตกใจดิ
หานะ
เอางั้นไปก่อนไป
ลองนี่ลอง
เดี๋ยวลำไยกันดิ
ลอง
อ่ะ
ลองดูลองดู
อย่าอย่าอย่า
ลองอยากรู้อยาก
อย่าอย่า
ลองเฮ้ยอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไอ้พวกเอาดิ
ไปนี่ลอง
อันนี้ลูกพ่อ ลูกสาวพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาใหม่เอา
แต่เจ๊
ว่าลำไยกระเด็นแน่เลย
เดี๋ยวไม่ต้องดึง
เอาเนี่ยเพี้ยงใส่พี่แจ๊ค
เฮ้ยพี่ยาผมไปจากจังหวัด
กล้วยขอบคุณนะคะ
ยา
แก้ว
บอกก่อนแล้ว ไป
ลองอีกนี่ ลอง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 
อะไรอะไรอะไร อันนี้นี่นี่ ได้เลยจ้ะ นี่พี่ยาชอบคนสไตล์นี้แน่เลย
ชอบ พี่ยาชอบมันฮาดีลอง
ชอบไหม
เอาตกใจหนูหน่อย
เฮ้ยถุงนิ้ว
ความหลงขายแล้วเนี่ย
ลองนี่ลองอีกทีดิ
หนาเลย
พี่แจ๊คลองอีกทีดิ
ชอบไหม
ใหญ่ใหญ่
ชอบกันแหละ
เฮ้ยตกใจเองตกใจเอง ทำไม
อยากเข้าใหม่จริงนี่คนมึงเอาแล้วขวาหักเดี๋ยวพอแกมา
พี่กล้วย อย่าหยิบอย่า
ก็เอาไปไหนอ่ะ
ลิ้นมันหลวงไงเป็นแรปไง เดี๋ยวแก้วลำไยกันไปน้องอะไรก่อนครับ
เสร็จแล แล้วเหรอไม่ขายแล้วเหรอ เฮ้ยดูดูคิวดิ
ใช่เหรอ
ดูคิวดิเนี่ย
ไม่ได้ต่อค่ะตรงนี้
คิวนะ อะไรอ่ะ
ต่อน้องคนนี้ก็ได้
อะไรอ่ะ หนีเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยมาหนีเฉยเลยอ่ะ เอาลูกน้องตักต่อเร็วๆหนีเฉยเลย
จะรับลำไยไปขายฝากร้านผมด้วย